บ้าบิ่นกล้วยหอมมันหวานน้อยอร่อยทำง่ายค่ะ มาดูส่วนผสมค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกงอม แป้งข้าวเหนียว แป้งมัน เนื้อมะพร้าวอ่อน หัวกะทิ น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็เกลือ จะผสมแป้งก่อน ใส่แป้งข้าวเหนียว แป้งมัน เกลือ สังเกตว่าใช้น้ำตาลมะพร้าวนิดเดียวนะคะ ไม่ได้ใช้เยอะ เพราะว่ากล้วยหวานอยู่แล้ว ถ้าใครชอบมากก็เพิ่มปริมาณได้ ก็หยดน้ำกะทิลงไปสักนิดนึงก่อน หัวกะทิแช่ตู้เย็นเอาไว้ นี่ เป็นก้อนหน่อยนะคะ เปลี่ยนถุงมือแล้วค่ะ นี่ ผงแป้งก็ละลายหมดแล้ว น้ำตาลก็ละลายหมดแล้ว ทีนี้จะพักแป้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปบดกล้วยก่อน ได้ที่บดอันนี้มาอเนกประสงค์เลยค่ะ บดมันก็ดี บดกล้วยก็ได้ นี่ ที่จับถนัดมือ แข็งแรง บดง่ายจับถนัดมือ ใช้เวลาแป๊บเดียว เสร็จแล้ว เราจะนำกล้วยเทใส่ลงไปในแป้งเลย เอาเดี๋ยวหยิบออกก่อน ขยำเลยค่ะ ขยำเบามือหน่อย ไม่ต้องการให้กล้วยเละมากไปกว่านี้ค่ะ แค่คลุกให้เข้ากับแป้งเท่านั้นเอง ก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปได้เลย นี่ ลวง หอมมากค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนจุกๆไปเลย เราจะนำไปจี่ในกระทะสี่หลุมแบบนี้นะคะ ง่ายและก็สะดวกด้วย กระทะสี่หลุมนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะ ไม่ใช้น้ำมันก็ไม่ติดกระทะ ขนาดก็จะเท่าๆกัน ใช้ไฟอ่อนนะคะ ลองพลิกกลับด้านดูนะคะ ได้แล้ว ชิ้นนี้แป้งเซ็ตตัวดีแล้วไม่ติดค่ะ นี่ ติดช้อนนะ แต่ว่าไม่ติดกระทะ นี่ รู้แล้วค่ะ วิธีที่จะลดการติดช้อนเวลาเราเขี่ย แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป นี่ อันนี้ใส่แป้งเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดก็แปดชิ้นพอดีเลย เปลี่ยนช้อนน้อยลงค่ะ ดีขึ้นเยอะเลย ดูสิคะ ฟูขึ้นมา สุกแล้วทั้งสองด้านก็ตักขึ้นได้เลย นี่ ไม่ติดกระทะเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ขนมบ้าบิ่นกล้วย นี่ ผิวด้านนอกจะมีความกรอบเล็กน้อยค่ะ ด้านในนี้จะนุ่ม ลองนำไปทำดูนะคะ